แค่พี่น้องไม่ร้องนะคะ
อยู่คนละบ้านกันครับ อยู่คนละบ้านกัน
จะบอกชอบหนูนะหนูนะว่าไง
ไอ้คำว่ารักสะกดยังไงในหนูลองพูดที แค่ลองมารักถ้าหนูไม่อินเดี๋ยวพี่จะไปเอง จะเป็นที่พัก
ไอสัตว์เอ้ยถ้ามีปืนนะมึงเอ้ยแม่งเอ้ย
ทำไม มีปืนแล้วทำไม
แล้วมียังกูมียัง กูมีหรือยัง พูดเฉยๆเออ
เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
แต่แต่ไม่เอาตำแหน่งน้องชาย เล็กก็เล็กแต่ตัวแต่หัวใจผมตัวแล้วรักก็รักหัวใจที่ฉันไปหมดแล้ว ลูกก็เลื่อยลูกก็หัวใจลูกกันนะแต่ต่อบางคนคุณคุณและคนเท่านั้นจะต่อยใจ แต่แต่ไม่เอาตำแหน่งน้องชาย เล็กก็เล็กแต่ตัวแต่หัวใจผมตัวแล้วรักก็รักหัวใจที่ฉันไปหมดแล้ว ลูกก็เลื่อยลูกก็หัวใจลูกกันนะแต่ต่อบางคนคุณคุณและคนเท่านั้นจะต่อยใจ แต่แต่ไม่เอาตำแหน่งน้องชาย เล็กก็เล็กแต่ตัวแต่หัวใจโอเคมาทัก
ฟุก
ครับเจ๊
ดูอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ
ฉันถามว่าดูอะไร นั่งยิ้มอยู่คนเดียวมาดู เอามา อะไรเนี่ย แฟนนักร้องไอทุยลิงน้อย โอ้โห นี่ เอฟ ซี ว่าคุณนี่ถึงขั้นนี้กันแล้วเหรอ อันนั้นคืออะไร
อันนี้เหมือนกันครับเขาให้คู่กันครับ
เอาไปเลี้ยงปลากัดดิ เอาขวดไปเลี้ยงปลากัดดิ
สวยมากเลย
อะไรสวย
อันนี้ครับ
ยิ้มอะไร เอฟ ซี เขาจิ้น แกยิ้มอะไร เอาไปเลี้ยงปลากัดซะเลยไหมขวดนี้ ก็สวยดีนะ แต่ว่าน่าจะเป็นรูปชั้นอะ อะไรจะมุดเข้าไปในม่านแล้ว เอาไป
ไอ้ปุ๊กไอ้ปุ๊ก
ผ้าเช็ดหน้าอยู่ไหน
ผมเดินมามาครับเจ๊
เนี่ยของแค่นี้มึงยังลืมมึงจะดูแลลิลลี่ได้ยังไง
ใช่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 เจ๊ครับ
ครับทุกคน วันนี้เรามากินขนมจีนนะครับ กับเจนะครับนี่ โอ้ อร่อยไหม พี่อร่อยไหมพี่ พี่นี่ เจครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยไหม
ทำไม อร่อย
อยากให้รู้เอาไว้ ว่าจะไม่ไปไหน อยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันจะอยู่กับเธอตรงนี้ ต่อให้นานแค่ไหน ก็
เดี๋ยวมันจะมาเจอตอนที่เราเมาแล้วจะวุ่นวาย ฉันจะปิดเครื่องนี้ไม่ไล่ไม่พ้นและไม่รับสาย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ บุ๊กซี่ค่ะ